สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ cha Chao Doi แล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆวันนี้เนาะ ชาก็มาส่งคุณป้าเนาะ คุณป้าลูกของคุณป้าเนาะเพราะว่าแก ลูกก็ไม่สบาย วันสองวันแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยคุณป้าเมื่อเช้าเนาะก็ให้ เรามาส่งเนาะเมื่อเช้าผมก็มาส่งเนาะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ชาก็อยู่โรงพยาบาลแม่ต้านนะเพื่อนๆตอนนี้ใช่ไหม อยู่โรงพยาบาลแม่ต้านเนาะ เห็นไหม นี่ เพื่อนๆเมื่อกี้เราก็เดินไปหาครูป้าเนาะครูป้าก็บอกว่า ครูป้าก็ควรจะต้องนอนค้างเนาะกลับไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าลูกไม่สบายหนักหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้เข้าไปหาครูป้าเราก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไม่ถ่ายนะ ถ่ายได้แต่ข้างนอกเนาะ คือเดี๋ยววันนี้เราจะไม่นอนโรงพยาบาลนะเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่จะกลับเดี๋ยวเราจะเอาเงินไปให้คุณป้านะ เราจะไม่เอาไอ้ค่ารถของคุณป้านะ เราจะไม่เอาค่ารถ เมื่อเช้าแกเติมน้ำมันให้เรานะแต่เราจะไม่เอาเลยเดี๋ยวเราจะให้ เอาเงินไปให้คุณป้าได้100เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เราก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะเพราะที่จะกลับเนาะแต่พอดีว่าเรายังไม่กลับนะเดี๋ยวเราจะขี่ ชมหมู่บ้านเมตตาตัวหน่อยนะเพื่อนๆไปรอบๆตัวหน่อยหนึ่งก็อย่าดีเนาะก่อนที่เราจะ กลับดอยนะเพื่อนๆไปกันเลย สถานีตำรวจเพื่อนๆ นี่สนามฟุตบอลเมืองแม่ต้านนะเพื่อนๆ เพื่อนๆแม่ตาเนี่ยเนาะ จะเป็น อำเภอหนึ่งเนาะอำเภอที่ คนดอยเนาะคนดอยทุกสารทิศต่างๆนะเนาะก็ดอย ไอตำบลแม่วะหลวงนะเพื่อนๆส่วนมากดอยที่ไหนเขาก็จะซื้อมา แวะเวียนมาอุดหนุนที่นี่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่นี่เขาก็จะมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็จะมาประชุมที่นี่นะเพื่อนๆ เจอเลยแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ไม่เคยเจอเลยละ เพื่อนๆพูดถึงถ้าเรามีบ้านในนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ที่เราไม่มีที่ดินนะดิเพื่อนๆไม่มีที่ดินนะแล้วเราจะมาอยู่ยังไงนะราคาแพงมากเลย ตอนนั้นผมคิดว่าจะมาดูเนาะ คิดว่าจะมาดูเนาะแต่ว่าจะมาเช่าแต่มันไม่ไหวขอให้ซื้อขาดแต่เช่าไม่ได้เพื่อนๆ ต้องซื้อขาดอย่างเดียว นี่ที่จอดรถโดยสารเพื่อนๆ จอด แต่ก่อนนี่ตอนจะไม่มีมอเตอร์ไซค์นะเราขี่บ่อยรถโดยสารเดี๋ยวนี้มีมอเตอร์ไซค์เราไม่ค่อยได้ขี่แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆเดี๋ยวนี้แม่ต้านเจริญแล้วนะเพื่อนๆไม่เหมือนแต่ก่อนละ ดอยที่ไหนที่ไหนก็จะมาซื้อที่นี่นะจะไม่ให้เจริญได้ไงนะ <laughs> โน่นบ้านเรือนผมเดี๋ยวนี้เป็นตึกแล้ว ชั้นสองชั้นเนี่ยเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัดนะเพื่อนๆ ใครพูดใครถามเนาะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่หน้าอำเภอแม่ตานแล้วนะเพื่อนๆแม่ตานหรือว่าท่าสองยางนะเพื่อนๆแต่ก่อนนี้ผมมาบ่อยนะพ่อผม เป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านมาเพื่อนๆเดี๋ยวนี้มากับพ่อบ่อยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มา หลายปีแล้วเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่หน้าสนามฟุตบอลนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะให้โชว์วิวก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ cha Chao Doi ก็จะต้องกลับดอยแล้วประมาณนี้เลยเพื่อนๆสวัสดีครับ